หลากหลายคือจุดแข็งของประเทศไทยและไม่ใช่จุดอ่อนของประเทศไทยผมอยากจะใช้เวลานี้ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนที่สู้ในเรื่องความเท่าเทียมทางเพศมาก่อนพวกผมว่าสังคมได้เปลี่ยนไปแล้วเรารู้สึกผิดและในนา,าระผู้แทนเราขอโทษขอโทษกับคนหลายกลุ่มที่เป็นครอบครัวก,กันมา40-50ปีแต่ในนาทีที่ต้องชี้เป็นชี้ตายเขาไม่มีสิทธิ ที่จะสามารถบอกได้ว่าควรที่จะรักษาพยาบาลคู่ชีวิตของเขาหรือคนที่เขาใช้ชีวิตมาด้วย40-50ปีได้อย่างไรเรากําลังขอโทษสําหรับครูที่มีความหลากหลายทางเพศที่มีเพศวิถีไม่เหมือนกับเพศที่ได้เกิดมาที่ไม่สามารถเป็นครูได้เพราะมีวิทยาลัยครูบางวิทยาลัยไม่ยอมรับความหลากหลายทางเพศและไม่สามารถทําให้เขาเป็นครูตามความฝันของเขาได้เรากําลังขอโทษกับคนทําสื่อ กับคนที่มีความคิดสร้างสารรค์ที่ไม่สามารถที่จะออกอากาศได้เพราะกรมป,ประชาสัมพันธ์ไม่อนุญาตให้มีคอนเทนต์แบบนี้อยู่ในประเทศไทยเรากําลังสื่อสารไปยังกับคนรุ่นผมวัย40กว่า,วาที่กําลังต้องการที่จะสร้างชีวิตกําลังที่จะสร้างครอบครัวกําลังที่จะสร้างบ้าน ให้เขายังพอมีความหวังอยู่ไม่ว่าเพศวิธีของเขาจะเป็นอย่างไรเขามีโอกาสสิทธิเท่าเทียมกับผู้แทนทุกคนในนี้มีสิทธิในการที่จะมั่นมีสิทธิในการ,การสมรสมีสิทธิในการที่จะกู้บ้านมีสิทธิในการที่จะบริหารทรัพย์สินแทนกันละกันเมื่อไม่มีคนที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ที่จะตัดสินใจแทนได้สําคัญมากที่สุดครับในการอภิปรายครั้งนี้คือผมนึกถึง เยาวชนมันคือการส่งสัญญาณไปให้กับเยาวชนคนหนุ่มสาวและผู้ปกครองที่มีบทสนทนาที่แสนจะกระอักกระอวนใจในช่วงข้าวมือเย็นเรากำลังบอกเขาว่าสังคมนี้ยอมรับในความหลากหลายว่าเยาวชนรุ่นลูกรุ่นหลานของเราไม่ได้ผิดปกติคะแนนครั้งนี้เป็นการบอกเขาว่า ไม่มีอะไรที่ผิดปกติสําหรับเขาเขาสามารถมีชีวิตและก็มีอนาคตได้เท่าคนทุกคนเพราะว่าคนทุกคนเท่ากันและนี่คือสิ่งที่เราจะเลือกปฏิบัติ